พอเดินเข้ามาด้านในนะคุณผู้ชมต้องบอกเขาเลยว่าด้านในเนี่ยเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟมนะซึ่งฉนวนเนี่ยจะหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลโดยประมาณนะครับเพราะว่าเมทัลชีทมันจะมีส่วนสูงเรียบสูงเรียบอ่าต้องบอกงี้นะฐานรากจะมีพวกระบบ service นะระบบ service ต่างๆเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้พื้นนะครับเราต้องวางระบบ service ก่อนจะเป็นผงวิเศษผมเรียกว่าผงวิเศษแล้วกันหรือเรียกว่าผงย่อยสลายวัตถุอินทรีย์หรือที่เรียกว่าผงย่อยสลายไขมันก็ได้นะครับ service นะครับโดยที่ไม่ต้องตักไขมันแล้วนะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านไบรตันคูคตสเตชั่นหลังนี้เลย หมู่บ้านไบรตันนะครับเป็นหมู่บ้านใหม่ๆเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าในโครงการเนี่ยเขายังขายไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ เป็นโครงการที่ผมว่าขายค่อนข้างดีนะแล้วก็ขายเร็วมากๆเลยนะครับหมู่บ้านไบรตันหลังนี้นะครับเราได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวหลังบ้านนะครับจะเป็นทั้งหมดสองงานนะครับอันนี้คืองานมาตรฐานเลยที่เราได้บ่อยๆก็คือจะมีโรงจอดรถแล้วก็จะมีในส่วนของห้องครัวหลังบ้านนะครับเรามาเริ่มกันที่หลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะหลังคาสไตล์โมเดิร์นซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำนะซึ่งปัจจุบันจะใช้เหล็กหกคูณสองบนสี่คูณสองล่างกันเกือบหมดแล้วนะครับยกตัวอย่างอย่างหลังข้างๆได้เลยนะครับเป็นแบบเดียวกันเกือบหมดแล้วนะครับซึ่งในแบบนี้นะครับเราทำมาต้องบอกว่าทำมาค่อนข้างนานแล้วนะแล้วก็มีหน้างานเนี่ยหลายหลังแล้วที่เราทำมานะครับหลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหล็กหกคูณสองบนสี่คูณสองล่างนะครับเทิร์นกันสองชั้นแล้วก็ทำการซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำนะฮะพอเดินเข้ามาด้านในนะคุณผู้ชมต้องบอกเขาเลยว่าด้านในเนี่ยเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟมนะซึ่งฉนวนเนี่ยจะหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลโดยประมาณนะครับเพราะว่าเมทัลชีทมันจะมีส่วนสูงเรียบสูงเรียบอ่าต้องบอกงี้นะในส่วนของตรงนี้นะครับด้วยความหนาของฉนวนเนี่ยจึงสามารถทำให้เวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะน้อยกว่าเมทัลชีทที่เป็นฉนวน พี อี นะครับฉนวน พี อี จะเป็นฉนวนลอนนะครับเป็นฉนวนลอนตามแผ่นเลยแต่อันนี้คือฉนวนเรียบนะครับท้องจะเรียบนะครับแล้วข้างล่างก็ใส่เป็นลักษณะของสีเงินนะครับจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นฉนวนมันเป็นอะไรพวกนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นพลาสติกสีเงินนะครับเขาทำให้ใกล้เคียงกับฉนวนกันความร้อนที่มันคล้ายๆแบบสีเงินๆคล้ายๆฟอยล์อ่ะจริงๆถ้าเป็น พี ยู ไม่ใช่นะเป็นพลาสติกนะครับเขาเอามาปิดหลอกแต่ในส่วนของการความร้อนก็คือเป็น พี ยู โฟมนั่นแหละครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเสาแผงนะครับ เสาแผงหลังนี้นะครับจะเป็นเสาแผงอ่าเขาเรียกว่าสี่คูณสอง สองต้นข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างในนะแผงตรงนี้นะครับให้ความแข็งแรงแล้วก็ในส่วนของลักษณะความสวยงามก็สวยงามค่อนข้างเยอะเลยนะครับเสาแผงเราจะใช้สองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับเราใช้เป็นลักษณะของเสาเดี่ยวนะครับเสาเดี่ยวก็จะมีสองต้นซ้ายขวาจะเป็นเหล็กสี่คูณสี่ทั้งสองต้นเลยนะครับสี่คูณสี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยพอเอามือทาบไปก็จะเป็นสี่คูณสี่นะครับหน้าเหล็กก็จะเต็มนะตรงนี้ก็มีความแข็งแรงความหนาก็อยู่ที่ สองจุดสาม มิลนะครับ และในส่วนต่อมานะคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านบนนะครับเราใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับด้านตรงนี้เลยนี่อ่ะรางน้ำสแตนเลสตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทาสีดำด้านให้นะครับซึ่งในส่วนนี้พอเราทาสีเสร็จแล้วมันก็จะกลมกลืนกับหน้าเหล็กนะครับด้านบนเป็นแปรคู่นะครับนิ้วคูณนิ้วสองเส้นวิ่งคู่กันเลยนะแล้วก็ส่วนจันทันนะครับเราก็ใช้เหล็กสามคูณนิ้วครึ่งเป็นจันทันนะลักษณะหน้างานตรงนี้นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรแล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับก็ตีคร่าวๆว่าประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ตารางเมตรนะครับในส่วนของตรงนี้ราคาอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับถ้าเป็น เมทัลชีท พี ยู ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่ option อะไรเพิ่มเติมนะครับเช่นไฟเสาแผงรางน้ำนะครับต่อไปจะพาไปดูในส่วนของหลังบ้านนะซึ่งหลังบ้านจะเป็นห้องครัวสอง step ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับปูกระเบื้องแล้วแล้วก็เหลืองานเก็บรายละเอียดนะครับเช่นฝ้าเช่นอุปกรณ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างตามมาดูครับ พอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในส่วนของโครงการไบรตันนะครับในส่วนนี้จะเป็นห้องรับแขกนะแต่ห้องรับแขกตรงนี้นะครับ มุ่งสู่ห้องครัวเนี่ยก็คือจะเป็นทางตรงไปเลยนะครับเขาจะมีห้องนอนนะครับด้านหน้าให้อีกหนึ่งห้องนะซึ่งผมมองว่าก็สามารถนอนได้นะครับก็คือนอนได้หนึ่งคนสบายๆนะครับตรงนี้ก็จะมีกั้นห้องตรงนี้ให้ด้วยหนึ่งห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำด้านล่างด้วยนะครับพื้นนะครับ ต้องบอกว่าเราปูด้วยบลูชีทนะครับเพื่อที่จะทำการโปรเทคงานนะครับในการที่จะขนปูนขนอะไรเข้าไปทำงานหลังบ้านเนี่ยพื้นตรงนี้เนี่ยทำการปูด้วยผ้าใบเป็นอย่างดีเลยนะแล้วก็ซึ่งหลังบ้านนะครับเราจะทำงานเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการต่อเติมห้องครัวสอง step นะครับซึ่งจะมีโซนซักล้างก็จะมีห้องครัวด้วยนะเอาว่าเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณห้องครัวหลังบ้านนะครับห้องครัวหลังบ้านหลังนี้นะครับเป็นห้องครัวสอง step นะซึ่งโครงการลงเสาเข็มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของครัวตรงนี้นะครับเราจะทำการทำตั้งแต่ฐานรากขึ้นมาเลยนะครับฐานรากเนี่ยบางคนบอกว่าลงเสาเข็มแล้วทำไมต้องทำตั้งแต่ฐานรากนะครับเราทำให้หมดเลยเนื่องจากอะไรฐานรากจะมีพวกระบบ service นะระบบ service ต่างๆเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้พื้นนะครับเราต้องวางระบบ service ก่อนยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ก็ได้ครับนี่เลย ตรงนี้นะครับเราทำการ เจาะลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยขนาดสี่นิ้วเนี่ยใส่ลงไปเพื่อที่จะทำการ service ตรงนี้เราตัดกระเบื้องเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฝาสแตนเลสมาครอบแล้วก็จะมี O-ring ดักกลิ่นด้วยนะครับ จุด service ตรงนี้นะครับเราจะมีให้ทุกจุดเลยนะครับถ้า service เยอะเราก็ใส่ตามจำนวนให้เลยตรงนี้รวมอยู่ในราคาแพ็กเกจแล้วไม่ได้บวกเพิ่มไม่ต้องจ่ายเงินให้บานปลายแต่อย่างใดนะครับยกตัวอย่างอย่างห้องนี้นะครับจะมีจุด service ทั้งหมดหนึ่งจุดนี่เลยจุดแรกเลยอยู่ใกล้ๆเคาน์เตอร์ครัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ผมมองก่อน อันนี้น่าจะเป็น บ่อดักไขมันนะครับบ่อดักไขมันตรงนี้เนี่ยจะเป็นตะกร้านะครับที่จะเอาไว้ดักไขมันแล้วก็สามารถ เอากระชอนลงไปตักได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่นิยมตักกันแล้วนะครับเขาจะทำการเอาฝาสเตนเลสใส่แล้วก็ขันน็อตถ้าคุณอยาก service ถ้ารู้สึกว่ามันตันนะครับน้ำไม่ระบายแล้วคุณก็ขันน็อตเปิดมานะครับก็จะมี O-ring นะครับก็ถอด O-ring ออกนะครับกลิ่นก็จะเริ่มโชยขึ้นมาจากนั้นเนี่ยให้คุณซื้อนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าแต่ก่อนมีขายอ่า Shopee Lazada เนี่ยมีขายอยู่เพราะว่านำเข้าจากจีนจะเป็นผงวิเศษผมเรียกว่าผงวิเศษแล้วกันหรือเรียกว่าผงย่อยสลายวัตถุอินทรีย์หรือที่เรียกว่าผงย่อยสลายไขมันก็ได้นะครับต้องบอกว่าประเทศเขาเนี่ยล้ำหน้าประเทศเราเยอะมากเขาจะมีพวกนี้แหละคอยที่แบบ service นะครับโดยที่ไม่ต้องตักไขมันแล้วนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับทางโครงการเนี่ยไม่ยอมเลยนะที่เราทำแบบช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาบอกว่าคุณไม่สามารถเอาตะแกรงเนี่ยหรือกระชอนน่ะลงไปตักไขมันแล้วเอามาทิ้งได้นะครับซึ่งแต่ก่อนเขาบังคับให้ตักไขมันโดยการยังไงรู้ไหมทำเป็นฝาบ่อพักอะที่สามารถยกขึ้นมาได้อะ ซึ่งไอ้ฝาบ่อพักตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเวลาคุณ service เนี่ยมัน service ง่ายจริงยกขึ้นมา service ง่ายแต่เวลาคุณใช้งานเนี่ยมันมีทั้งกลิ่น มีทั้งสัตว์สัตว์อะไรบ้างแมลงสาบมดยุงมาเต็มไปหมดแล้วพื้นของคุณก็จะไม่เรียบสวยงามมันก็จะเป็นร่องๆอ่ะ หรือถ้าคุณแบบยาแนวสวยพอยาแนวสวยเสร็จเวลาคุณยกคุณก็ต้องเอาคัตเตอร์แต่กรีดยาแนวออกไม่งั้นคุณก็ยกไม่ขึ้นอีกนะครับตรงนี้คือปัญหาเลยซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยทำจุด service แบบนี้นะครับเริ่มทำมาประมาณสัก หกเจ็ด ปีแล้วนะครับแต่ก่อนก็โดนต่อต้านจากทางโครงการพอสมควรเขาบอกว่าถ้ามันตันมันจะ service ไม่ได้คุณต้องมาเจาะพื้นให้ลูกค้านะถ้าคุณทำแบบนี้ และปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าช่างเกือบทุกคนทำแบบเราหมดนะครับเนื่องจากเราถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ทำการสอนเป็นองค์ความรู้เลยเป็นโน้ตฮาวเลยเราบอกว่าให้ไปซื้อผงตัวนี้เนี่ยนะครับจากในเน็ตเลยเอามาเทขวดหนึ่งไม่ถึงร้อยด้วยเททีเดียวนะพวกเส้นผมก้อนไขมันนะครับวัตถุอินทรีย์ต่างๆนะครับที่วัตถุอินทรีย์เนี่ยย่อยสลายกลายเป็นน้ำในพริบตาเลยคุณทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเลยกลายเป็นน้ำไหลโจ๊กเลยดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ต้องตักขึ้นมาแล้วคุณแค่เทลงไป ละลายหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มเหม็นแล้ว เหม็นไหมตากล้อง ฮะ
มีกลิ่นแล้ว
ขอเสียงหน่อยเหม็นไหมครับ
มีกลิ่นแล้วครับ
มีกลิ่นแล้วใช่ไหม แบบสุดๆจริงๆคุณผู้ชมแล้วผมอยู่ใกล้ๆนี่ด้วยนะ แล้วไอ้ที่มันฝาบ่อที่มันยกขึ้นมาเนี่ย มันจะมีกลิ่นขนาดไหนล่ะ กลิ่นมันไม่อยู่ในห้องครัวอย่างเดียวบางทีมันเข้าไปในตัวบ้านนะขึ้นไปยันห้องนอนนะผมบอกให้นะกลิ่นพวกนี้มันแรงมากๆดังนั้นเนี่ย ทำแบบเราเถอะใช้เป็นฝาสแตนเลสแล้วมี O-ring รอบจบกว่าเชื่อผมนะครับอ่ะเรามีให้หนึ่งจุด สองจุดนี่เอ้าสามจุดสี่จุดโอ้โหมีอีกไหมข้างนอก หมดละสี่จุด นะครับ บางคนอาจจะมองว่าทำไมเอาแท้งน้ำวางไว้ด้านใน ไม่ใช่ด้านนอกเพิ่งปูกระเบื้องเดี๋ยวเราจะเอาแท้งน้ำไปไว้ด้านนอกเดี๋ยวเราจะขยับออกไปตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่วันนี้ที่อยากมาถ่ายคลิปให้เนี่ยอยากจะมาให้ความรู้เลยให้ความรู้กันเลยว่า ช่อง service พวกนี้เนี่ยนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับแรกๆเราโดนเขาเรียกว่าอะไรโดนต่อต้านเยอะมากเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วโดนต่อต้านเยอะมากมันไม่ควรทำมัน service ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับแต่เมื่อตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังให้องค์ความรู้นะกับทางโครงการไปว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้โซดาเขาเรียกว่าโซดาไฟเหรอโซดาไฟก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะใช้อันนี้กรดเกลือหนูแต่ก่อนเราเอากรดเกลือเทลงไปเลยป๊าบเสร็จนะครับแต่ปัญหาก็จะเกิดตรงที่ว่าบางทีเนี่ยกรดเกลือเนี่ยมันไปกัดพวกตะกงตะกร้าอะไรพวกนี้เขาก็จะ complain มา ว่ามันทำให้ วัสดุของเขาเนี่ยเสียหายจริงๆแล้วมันมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับนะทีนี้ถ้าคุณมีวิธีอื่นที่ดีกว่าของเราก็แชร์กันมานะครับแชร์กันมาเราไม่หวงเลยเราก็ยินดีน้อมรับนะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงนะแต่ถ้าปัจจุบันเราทำดีแบบนี้อยู่แล้วเราก็อยากให้เป็นวิทยาทานกับคนทั่วๆไปแม้กระทั่งผู้รับเหมาหรือท่านเจ้าของบ้านเราให้เป็นวิทยาทานคุณเอาไปทำแบบเราได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็จริงแต่มันยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะเอาท่อ พี วี ซี ลงไปเพื่อที่จะ service ง่ายๆด้วยแล้วเวลาเทผงลงไปนะคุณจะต้องเจาะรูให้มันตรงกลางนะไม่ใช่คุณเจาะเบี้ยวๆนะอันนี้ไม่ได้เลยนี่เป็นโนว์ฮาวเหมือนกันอันนี้เป็นถังแซทอันนี้บ่ออุจจาระคุณผู้ชม บ่ออุจจาระเราจะเจาะลงไปเนี่ย ให้มันอยู่ในจุดที่ อยู่ตรงตะกร้าเนี่ยเพื่อที่จะเทผงลงไปได้นะครับในส่วนนี้นะอ้าวเหม็นไหมตากล้อง
เหม็นครับ
<laughs> โอเคผมก็เหม็นเหมือนกันนะครับซึ่งมันมีเทคนิคในการเจาะอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้ก็ทางบริษัทเราก็อาจจะมีทางโฟร์แมนนะครับคอยแนะนำช่างเวลามาต่อเติมบ้านให้คุณลูกค้านะครับส่วนตรงนี้ปัจจุบันผมว่าดีที่สุดแล้วทำเป็นฝาสเตนเลสเอาไว้ service และฝาสเตนเลสก็คือเรียบเวลาเดินนี่ก็คือไม่สะดุดเท้าไม่เตะเล็บไม่เปิดด้วยอ่ะถือว่าดีเลยนะครับจุด service ทั้งหมดเนี่ยเราทำในประมาณขั้นตอนแรกๆเลยของการทำงานโครงสร้างนะครับเราจะทำจุด service อันนี้ไว้ให้เรียบร้อยและจากนั้นเนี่ยเราวางพวกระบบน้ำระบบน้ำก็ได้แก่นี่เลยซิงค์ล้างจานก็จะมีทั้งน้ำดีน้ำเสียถูกไหมน้ำเสียของซิงค์ล้างจานก็จะไปลงที่บ่อดักไขมันเท่านั้นเราจะไม่ลักไก่ช่างบางคนนะผมบอกให้นะแม้กระทั่งช่างที่อ่าเป็น sub บริษัทบางชุดนะต้องบอกบางชุดนะที่มาใหม่ๆต้องบอกว่าที่มาใหม่ๆแอบเอาไปลงบ่อพักเราก็ให้แก้ใหม่ซึ่งจะต้องมาลงบ่อดักไขมันเท่านั้นนะครับและให้เป็นองค์ความรู้กับท่านเจ้าของบ้านหลายๆคนเลยว่า ต้องเอามาลงบ่อดักไขมันจะดีที่สุดนะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันนะเพื่อที่จะให้โครงการเนี่ยเขาไม่ต้องลำบากในการที่จะย่อยสลายไขมันของบ่อพักของโครงการอีกทีนึงต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบน้ำเนี่ยมันละเอียดมากนะครับโครงการนะครับเขาจะมีบ่อพักสำหรับของโครงการเลยก็คือบ้านทุกหลังจะต้องผ่านบ่อบำบัดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ บำบัดน้ำแล้วก็นำน้ำที่บำบัดแล้วเนี่ยออกไปสู่สาธารณะคือออกไปสู่นอกหมู่บ้านนะในส่วนตรงนี้ก็เมื่อลงบ่อดักไขมันก็ช่วยหมู่บ้านเขาบำบัดทีนึงไปก่อนแล้วก็ค่อยไปสู่บ่อบำบัดใหญ่ของโครงการของหมู่บ้านแล้วก็ค่อยออกไปสู่สาธารณะนะครับอ่ะตรงนี้คร่าวๆแล้วกันให้เป็นองค์ความรู้นะครับทีนี้เมื่อผมทำการวางระบบเรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการเทพื้นเราจะเทพื้นห้องครัวเนี่ยให้สูงกว่าโซนซักล้างคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะโซนซักล้างก็จะเป็น พื้นนะครับลายหินนี่แหละตรงนี้ก็จะเป็นความสูงนะครับตรงนี้เห็นไหมอ่าตรงนี้ดูจากสายตาแล้วอยู่ที่ประมาณหกเซน นะครับ หกถึงเจ็ดเซนแต่เวลาเราใส่ประตูมันก็จะมีขอบประตูขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เวลาฝนตกแล้วน้ำจะไม่เข้าท่วมไปในตัวบ้านมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้แหละแล้วก็ไหลลง floor drain นะครับ floor drain ก็อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่ floor drain อีกทีหนึ่งอ่ะขออนุญาตนิดนึงมันยังไม่สวยเราให้งานจบก่อนนะครับเดี๋ยวมีคอมเมนต์เยอะ <laughs> ตรงนี้ เหล็กกองนะครับก็ตั้งเสาแยกส่วนนะครับแล้วก็มีโครงระแนงให้ด้วยนะตรงนี้ก็งานก็จะค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็เสาตรงนี้ก็ตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับตรงนี้มีเสาด้วยนะครับแต่เราทำการปูกระเบื้องนะครับปิดเสาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองฝั่งนี้มีเสาให้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับงานโครงสร้างนะครับจากนั้นเนี่ยเราก่อผนังด้วยอิฐมวลเบานี่ อิฐมวลเบาตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถกรีดบล็อกไฟนะครับฝังผนังได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เลยนี่จะมีไฟทั้งหมดสามเส้นนะครับ เนาะจะมีสายกาวด้วยว่าอย่างนั้นแหละ ปกติเนี่ยไฟเขาเดินสองเส้นมันก็ใช้ได้อะเสียบปลั๊กก็ใช้ได้แต่อันนี้เรามีสายกาวก็คือสายดินนะครับป้องกันไฟดูดนะครับช่วยได้เยอะเลยนะในส่วนนี้ก็มีปลั๊กไฟตรงนี้จะเป็นท่อน้ำดีอ่ะท่อน้ำดีก็ฝังผนังเห็นไหม ท่อน้ำทิ้งอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมนี่ท่อน้ำทิ้งตรงนี้เป็นที่วางเครื่องซักผ้านะครับโอเคไหมที่วางเครื่องซักผ้าส่วนแทงน้ำจะอยู่ด้านนอกนะอ่าแทงน้ำตรงนี้เราเอามาวางไว้เฉยๆก่อนนะครับส่วนต่อมาตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับก็คือจากผนังจนถึงตัวบ้านอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรและจากผนังฝั่งนี้จนถึง ตรงซิงค์ล้างจานก็คือ เคาน์เตอร์ตัว L เนาะอันนี้คือหางตัว L ยาวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบเซนโดยประมาณนะครับโดยการจะแบ่งเป็นซิงค์ล้างจานเมตรยี่สิบแล้วก็จะแบ่งเป็น pantry หรือที่เตรียมอาหารอีกหกสิบเซนแล้วก็มุมเคาน์เตอร์อีกหกสิบเซนนะครับตรงนี้ก็จะรวมเป็นสองเมตรสี่สิบนะครับ พื้นปูด้วยกระเบื้องนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ก็จะเป็นแกรนิโต้นะครับหรือกระเบื้องพอร์ตเลนที่มีความแข็งแรงสามารถรับแรงกระแทกพวกตำพวกสับได้นะครับแข็งแรงอยู่ได้นานมากๆเลยนะขาเคาน์เตอร์นะครับก็ปูด้วยกระเบื้องหรือจะเป็นแกรนิโต้เหมือนด้านบนก็ได้แล้วแต่คุณเลือกแล้วกันตรงนี้เราใส่คิ้วให้ด้วยนะครับนี่ใส่คิ้ว นะตรงนี้ก็ใส่คิ้วเก็บขอบกระเบื้องสวยงามนะครับตรงนี้ดูแลให้เนาะใต้เคาน์เตอร์ นะครับเปิดออกมาว้าวนี่ปูกระเบื้องผนังให้แล้วปูกระเบื้องพื้นให้แล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับอันเนี้ยเป็นหลักมากกว่านะครับแล้วส่วนโดยรวมนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าทุกๆหลังเนี่ยหน้างานก็คล้ายๆกันหมดแหละนะแต่ส่วนหลังนี้นะครับหน้างานมันยังไม่เสร็จก็เลยไม่อยากลงรายละเอียดลึกมากนะครับอย่างฝ้าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องให้ช่างแก้แล้วเนี่ยเนี่ยฝ้าบิ่นเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมีการแก้ไข ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่ง defect งานแก้ไขนะครับเพื่อที่จะให้ช่างเนี่ยแก้ไขก่อนช่างถึงจะได้เบิกงวดนะตรงนี้เราก็ทำการแก้ไขหมดเลยนะตรงนี้เราแจ้งกับทางช่างไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ฝ้านิดๆหน่อยๆเดี๋ยวทำการปิดเทปแล้วก็ฉาบแล้วก็ทำการขัดก็จะสวยงามแล้วเนาะนอกนั้นก็ผมว่าเรียบร้อยหมดแล้วแหละกระบงกระเบื้องลงแนวแล้วสวยงามแล้วดูได้เลยตามผนงผนัง นะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับองค์ความรู้ในวันนี้เนาะถ้ามีประโยชน์นะครับก็กดแชร์ไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเราด้วยเนาะอยากต่อเติมแอดไลน์ด้านล่างนะครับหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ